เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับรายการ king anu สตูดิโอครับหลังจากที่ไม่ได้เล่นเกมมานานนะวันนี้ก็ จะมาเล่นเกมสักนิดนะครับนิดหนึ่งครับไม่ไม่เล่นเยอะ เล่นแป๊บเดียวแล้วก็ จากไปนั่นเองครับ ไม่มีอะไรทำครับ ก็เมื่อกี้ก็เล่นไพ่ครับเล่นไพ่ดัมมี่ครับเล่นของจริงก็เสียเงินไป สองสามพันนะโอ้โหก็เป็นอะไรที่คุ้มมาก คุ้มจริงๆนะครับก็ เลย อูนีนถ้ามาขอเล่นเกมกว่าหายิง ไล่ยิงคนเล่นก่อนนะคือ แม่งเล่นไพ่เนี่ยไอ การพนันนี่เป็นสิ่งที่ไม่ดีครับอย่า อย่าคิดจะไปเล่นนะโอ้โห ว่าจะได้เงินกลับบ้านปีใหม่แต่มันต้อง มาเสียทั้งหมดเลยมันก็ แย่อยู่นะครับแย่อยู่โอ้โห ตอนนี้ก็ เริ่ม เรียกว่าตอนนี้ก็เริ่มจะได้อาการเมานิดนึงนะก็ ไปอัดไอ้นั่นมาเมื่อกี้ อัดเบียร์มาสองขวดนะกินคนเดียว อันนี้ผมจะมา ผมจะมาสอน ไอ้ไม่ได้สอนมาแนะนำ มาแนะนำก็เรียกว่า เออพอคุณตกน้ำไปนี่ทำไง คุณถึงจะขี่ขึ้นได้นะวันนี้จะเราจะมาแนะนำกันง่ายๆสั้นๆเลยแวะมา เอาทำไมมันไม่ล่มวะไอ้จมลงไปดีวะเออนี่ไง เนี่ยมันจมลงมาแล้วนะจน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  จน นี่นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับท่านผู้ชม แนะนำไปให้พิมพ์แบบนี้ ป้ายทะเบียนปึ๊บ ใส่เลขเหี้ยอะไรลงไปก็ได้ นี่ เอาเอาไอ้เหี้ยเดี๋ยว เออมีขาดเล็กน้อย นี่มันสามารถขี่ได้เลยนะ นี่ขี่ใต้น้ำไปเลยครับโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นฝั่งให้ดู เนี่ย นี่ โอ้โหเป็นอะไรที่แจ๋วนะผมว่าอ่า โอเคครับ เราจะไปลองใช้กับรถยนต์กันนะครับว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับโอเค ผมขอเรียกรถรถ รถก่อน เออโอเค โอ้โอ้โอ้ตกตก นี่ทิ้งดิ่งลงมาเลยนี่ โอเคครับไปเดี๋ยวรอสักครู่สักครู่ให้จมดิ่งลงไปก่อน ตึนตึนตึน ตึนตึนตึน นี่ครับ มันทำอะไรไม่ได้นะครับท่านผู้ชมจะขี่จะอะไรก็ไม่ได้เปิดได้ เปิดฝากระโปรงได้อยู่นี่นะแนะนำเลยเนี่ยไอ้พิมพ์นี้ว่าป้ายทะเบียนเนี่ยปุ๊บ ใส่เลขที่อะไรลงไปก็ได้แล้ว นี่นะ นี่ เอารถกูคว่ำเลยนี่มันขี่ได้นะท่านผู้ชมขี่ใต้น้ำไปเลยนะโอ้โห อันนี้ว่าผมก็ เพิ่งไปค้นพบมาเมื่อกี้นี้นะ ไม่ได้ว่าอัดคลิปแม่งเลย ขี่ขี่ไปไหนก็ได้นะเนี่ย แต่สามารถ เอาไป อีกแก๊งไหนก็ได้แล้วขี่ด้วยการขี่รถใต้น้ำเนี่ย โอเคครับ ก็ ทีนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ มาอัดเล่นๆแล้วไม่มีอะไรทำแล้วก็อยากได้คลิปลงแนวไว้หน่อยก็ไม่ได้หาคงหาคลิปลงแนวเลยก็ อัดลงแนวซะหน่อยนะ ก็ น่าจะจบแล้วนะครับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับน่าจะเล่นยาวๆกว่านี้เดี๋ยวนะสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอ ลาท่านผู้ชมไปแบบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ โอเคครับก็เกมค้างพอดีครับก็ นี่ เดี๋ยวก็เอ๊ก็ฝากกด ไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมมาอัดคลิปต่อไปนะครับ